Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้พ่อเอ็มพา พวกเรามาเที่ยวที่เวนโตราชบุรีนะครับผมก็เป็นที่ที่ออมเล็ตเคยมาตอนเด็กตอนนั้นน่ะเฌอเบ็ทน่ะยังอยู่ในท้องแม่อุ๊อยู่เลยนะเดี๋ยวพ่อเอ็มจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะเพราะเราไม่ได้มานานนะว่าข้างในจะยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้แม่อุ๊เขานำไปเลยนะครับไปออมเล็ต
สีขาว
นี่นะครับแม่โอเขาก็กำลังซื้อตั๋วเข้านะ ผู้ใหญ่ก็200นะครับ เด็กก็คนละ100เลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะเพราะเอ็มก็ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับโอ้ตอนนี้เราก็เข้ามาในเวเนโต้แล้วนะครับพ่อเอ็มก็ไม่ได้มาตรงนี้ประมาณ5 ปีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ ไปน้องเฌอเบ็ทเดี๋ยวเราไปดูสัตว์กัน โอ้เขากำลังปรับปรุงชุดใหญ่เลยนะครับ
แล้วออมเล็ตก็เตรียมพัดลมไปด้วย
เอาเลยก็มีพัดลม2 อันเลยนะ แต่อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับวันนี้
เล็ตก็จับจะดีได้ ใช่ไหมยาย
โอ้ไม่ได้มานานแม่อุ๊ดูรกๆขึ้นเลยเนาะ เหมือนว่ามันเขียวขจีขึ้นด้วยนะครับ นี่
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะ
เขากำลังแต่งเรือใหม่นะครับ ตรงนี้นะ
แต่งสวยอ่ะ
เด็กๆก็งงมากเลยนะ ไปเราเดินเข้าไปกันดีกว่า
เดี๋ยวอันก็สีขาว
โอ้ตรงนี้ก็มีที่ให้ถ่ายรูปมากมายเลยนะครับผมดูดิ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในฟาร์มนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงนี้เจออะไรก็ไม่รู้นะครับ
คาปิบาร่า
อุ้ยตัวโปรดออมเล็ตเลยนะ
คาปิบาร่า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 
โอ้คาบิบาร่า
มันมีเพลงคาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
คาบิบาร่าคาบิบาร่าเดี๋ยวเข้าไปเข้าทางนู้นไปเข้าทางนู้นตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในที่เป็นฟาร์มนะครับ ข้างหน้าจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟเท่าที่ผมจำได้นะ
คิดได้ว่าอยู่ไหม
ใครจะไปอยู่ข้างในนั้นเล่า โอ้ก็มีสัตว์น่ารักน่ารักเยอะนะครับ เดี๋ยวเราพาไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับแล้วมาแล้ว นี่เด็กคงไม่เคยเห็นเจ้าเต่านะครับเขาเรียกว่าเต่าซูคาตาสนะเป็นเต่าที่เชื่องและก็น่ารักมากเลยนะครับ เนี่ยเจ้าเต่าซูคาตาสเนี่ย เจ้าเต่าซูคาตาสน้องเชเวตรู้จักไหมคะอย่า
ให้กระต่ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งแข่ง
นี่ เป็นเต่ากับกระต่ายนะครับ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะก่อนที่เราจะเข้าที่พักเราก็มาแวะเที่ยวนะครับต่อไปก็เป็นโซนของ Rabbit Farm นะหรือฟาร์มเจ้ากระต่ายนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะพา ออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทเข้าไปดูนะครับมีเต่ากับกระต่ายนะซึ่งเขาไม่เคยวิ่งแข่งกันหรอกในชีวิตจริงเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่นะครับมีกระต่ายมากมายเลยนะดูดิ น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
อยากเข้าไปอ่ะ
กระต่ายดูกระต่ายดีน่ารักมากเลย โอ้ตรงนี้ก็จะมีเป็นฟาร์มกระต่ายนะครับ
เอาไปใต้ไปอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวออมเล็ตก็ต้องรีบกลับโรงแรมนะจะได้ไปเล่นน้ำด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นป่าสนด้วยโหมีของเล่นให้เล่นนะครับแต่ฝนตกแล้วมันค่อนข้างเปียกนะครับก็เลย จะไม่ได้ให้ออมเล็ตเล่นนะเพราะเดี๋ยวลื่นหัวแตกนะครับ
ข้อบนค่ะ
ออมเล็ตนะครับให้อาหารสัตว์ถึง4ชนิดเลยนะครับแต่พ่อเอ็มไม่ได้ถ่ายคลิปลงช่อง Omelet Kids Club นะครับเลยตัดไปให้เป็นช่อง SHERBET FUNNY นะแล้วก็พามาเดินตรงบริเวณน้ำตรงนี้นะ
ปั่นจักรยาน
ซึ่งสวยมากเลยนะครับว่าเดี๋ยวดูซิว่าเราไปปั่นมันจะเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับมีแบบให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะเราไปดูกันนะครับนี่เขาก็มีซุ้มเกมซุ้มปาโป่งซุ้มยิงธนูให้เล่นด้วยนะครับแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆนะ โหบรรยากาศดีมากเลยอะออมเล็ตอุด้านหลังก็เป็นภูเขาต้นสนแบบสวยมากนะครับนี่นะตอนนี้ออมเล็ตก็พกด้วยหุยออมเล็ตเขาบอกเขาอยากปั่นเรือเป็ดนะครับ นี่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ปั่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูปลาคาร์ฟก่อนดีกว่าว่าปลาคาร์ฟเขาอยู่กันยังไงนะเขาจะมีให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็เรามาซื้ออาหารปลาคาร์ฟนะครับ
ค่ะให้ได้ทั้งด้านนอกด้านในเลยค่ะ
ไปเราจะให้ข้างในก็ได้หรือข้างนอกก็ได้นะครับ
จะเป็นตัวเล็ก
โอ้โหตรงนี้เยอะมาก ดูดิเขาหิวมากเลยอ่ะ เขาหิวมากเลยอ่ะ
นั่งนี่เราจะแบบมานั่ง
โอ้เยอะมากเลยนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับเราก็มาให้อาหารปลานะดูดิ มีปลาน่ารักเยอะแยะเลยนะครับเป็นปลาคราฟนะ ดูแม่อุ๊ดิให้อาหารปลากับ ออมเล็ตเฌอเบ็ทนะครับนี่เห็นไหมก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่พวกเรามาเที่ยวนะพวกเราไม่ค่อยมีคลิปมาเที่ยวแบบนี้หรอกครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนดูพวกเรานะครับถ้ายังไงถ้าชอบแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะดูดิ โอ้ โหออมเล็ต
พ่อเอ็มมันรวมกันแล้วมันจะหายใจไม่ออก
ออมเล็ตลองให้เยอะๆสิให้เยอะๆสิเขาจะได้ไม่แย่งกันโอ้โหออมเล็ตให้เยอะแล้วครับ โอ้ โหดูแม่อุ๊โรยดิ แม่อุ๊โรยแบบเซียนมาก โอ้เยอะมากตรงแม่อุ๊เยอะมากโอ้ น้ำกระเด็นใหญ่แล้ว โอ้โหสนุกมากเลยนะครับแม่อุ๊ก็ มาเที่ยวพักผ่อนนะครับเพราะว่าวันเสาร์หน้าเนี่ยออมเล็ตเขาจะไม่ได้เที่ยวนะเพราะเขาจะต้องเรียนพิเศษทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับตอนนี้เขาเรียนแค่เช้านะ ดูดีน่ารักมากเลยให้อาหารปลากันให้สนุกนะครับ สั่งให้อาหารปลาก็มีเจ้าเป็ดมากินด้วยอ่ะ
ป๊าถ่ายรูปให้หน่อย
ดูเจ้าเป็ดดีน่ารักมากเลย
ป๊าถ่ายรูปให้หน่อย้
โอ ออมเล็ตอยากให้ถ่ายรูปให้เยอะๆเลยนะครับพ่อเอ็มห่วงแต่ถ่ายคลิปนั่นเอง <laughs> นะครับกำลังให้อาหารปลาคาร์ฟกับ
ถ่ายรูปให้หน่อย เร็วๆพ่อเอ็ม
เจ้าเป็ดอยู่นะครับเป็นเป็ดน้ำนะ เป็ดเขาค่อนข้างห่วงตัวนะครับแต่เขาไม่กลัวคนนะแต่เขาก็ห่วงกินด้วยเนี่ยเขาไม่ให้จับนะเนี่ยเขาห่วงตัวมากเลยนี่นะครับ
ไม่วาง
โอ้ยมาอีกแล้ว อ้าวเขากลัวแล้วเขากลัวออมเล็ตออมเล็ตต้องนั่งออมเล็ตต้องอย่ายืนสูง นั่งให้เขารู้สึกลงน้ำได้ด้วย เก่งมากเลย ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่ฟาร์มนกนะครับไม่รู้ว่าจะน่ากลัวหรือเปล่านะ ไปลองเข้าไปดูได้ไหมอะไปเข้าไปดูกัน
นะ
ไป ครับ อันนี้เป็นฟาร์ม parrot นี่ก็เป็น ฟาร์มนกแก้วนะครับ โอ้นกแก้วเพียบเลย นี่เราก็สามารถให้อาหารแล้วก็ถ่ายรูปกับเขาได้ไงแต่เราต้องมีอาหารเนี่ย เราถึงจะได้เซลฟี่
ป้าดูที่คออุ
เฮ้ยเขามาหาแม่อูแล้วอะ เขามาถามว่าซื้ออาหารไหม ตังหมดแล้วบอกเขา นี่เขาก็จะตอมคนเขาเชื่องคนมากเลยนะ แต่เขายังไม่มาตอมออมเล็ตเลยอ่ะนี่คนนี้เขาบอกว่า เฮ้ยเฮ้ย ดูดิน่ารักมากเลยนะครับ เอาเลยต้องทำมืออย่างนี้นี่เขาจะมากล้าไหม
อุ้ยดินเต็มหน้าออมเล็ตยังไม่หายเลยป้า
<laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของกรงนกนะครับ
บนหัวอุ ป้าบนหัวอุ
ไหนขึ้นหัวอีกแล้ว
ขนลุก
เห็นหัวแม่อุ๊เป็นรังนกหรือยังไงเนี่ยฮะแม่อุ๊ไม่ใช่รังนกนะ ไปทุกคนเราออกกันดีกว่า
เอ๊ะพ่อเอ็มดูขนลุก
แม่อุ๊เขากลัวนะครับไป
อ๋อ
ออมเล็ตไปลูกกลับแล้วโรงแรมรอเราอยู่ โอเคนะครับในส่วนของฟาร์มเวเนโต้พ่อเอ็มก็ได้แวะมานะครับไม่ได้มาตั้งแต่น้องเฌอเบ็ทยังไม่เกิดก็ได้มา ก็ยังโอเคนะครับกับเงินที่จ่ายไปเนาะก็สนุกสนานดีมากนะครับผมถ้าชอบคลิปแนวพวกเรามาเที่ยวอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะออมเล็ต สนุกไหมคะให้น้องล้างมือด้วยให้น้องล้างมือด้วย สำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็ครอบครัวเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย